สวัสดีครับสำหรับมิติที่ 6 คลิปนี้ ถือเป็นอีกหนึ่งตำนานที่น่าสนใจทำไมชีวิตของเจ้าชายสิทธัตถะหรือพระพุทธเจ้าในศาสนาพุทธถึงถูกนำมาเล่าเป็นนักบุญในตำนานของศาสนาคริสต์ได้ ไปดูกันครับ ก่อนจะเล่าอะไรกันต่อไป มิติที่ 6 ขอชี้แจงแถลงให้ทราบกันตรงนี้ นี่คือการเล่าตำนานและข้อเท็จจริง ไม่ใช่การลบหลู่ดูหมิ่นศาสนาใดๆนะครับคณะจัดทำของพวกเราทุกคนมีศาสนา ยึดมั่นตามคำสอนของพระศาสดาที่เรานับถือ การค้นหาความจริงจากเรื่องเล่าคือหน้าที่ของพวกเรา และไม่ว่าจะอะไรก็ตามที่ซ่อนอยู่ในตำนานเรื่องนี้ ก็ล้วนแล้วแต่เป็นธรรมะของทุกศาสนาทั้งสิ้นครับและถ้าอยู่ดีๆ เราจะมาสรุปรวบรัดแบบคนใจร้อน ท่านผู้ชมก็คงจะไม่ได้รู้แน่นอนว่าตำนานเรื่องนี้เขาเล่าเอาไว้แบบไหน ดังนั้นขออนุญาตพูดถึงทั้งแบบกึ่งรายละเอียด และการเล่าเรื่องตามแบบฉบับของมิติที่ 6 นะครับ ตำนานนักบุญบาลาอัมและนักบุญโยซาฟัส หรือบิลลาวาและบุดดาซับเป็นเรื่องเล่าที่มาของนักบุญศาสนาคริสต์ที่หลายฝ่ายลงความเห็นพ้องกันว่านำพื้นฐานเนื้อเรื่องมาจากพุทธประวัติ ช่วงที่ยังเป็นเจ้าชายสิทธัตถะก่อนจะออกบวชไปจนถึงช่วงการตัดสินใจของนักบุญโยซาฟัสในการเข้าร่วมคริสตศาสนา บอกตามตรงนะครับ ตลอดมาทั้งศาสนาพุทธและศาสนาคริสต์และอีกหลาย ๆ ศาสนา ถูกนักวิชาการศาสนาหลายท่าน วิเคราะห์ในส่วนของแก่นสารว่ามีความแตกต่างกันในเรื่องของการนับถือพระเจ้า แต่คล้ายกันในส่วนของหลักคำสอน พอมาเจอหัวข้อของนักบุญบาลาอัมและนักบุญโยซาฟัตเข้าแบบเนี้ย ก็คงต้องเล่าชีวิตของนักบุญศาสนาคริสต์ทั้งสองนี้ให้ได้รับทราบกันก่อนนะครับณ ทวีปอินเดีย กษัตริย์พระองค์หนึ่งชื่ออาเบเนอร์ พระองค์ทรงนอกรีตไม่นับถือพระผู้เป็นเจ้า นับถือแต่รูปเคารพเทพเจ้าโบราณ บังคับให้เหล่าชาวคริสต์ในราชอาณาจักรละทิ้งศาสนาอันเป็นที่รักของตัวเองข่มเหงนักบวชคริสต์และเกลียดชังระดับที่เรียกได้ว่าไม่มีสาเหตุอะไรก็สั่งให้ประหารได้ พระองค์พยายามดึงเหล่าญาติๆที่ออกไปบวชละทิ้งความมั่งคั่ง ให้กลับมาใช้ชีวิตด้วยกันภายในวัง ซึ่งถ้าพวกเขาไม่ทำก็จะถูกสั่งประหารเป็นกรณีพิเศษกันไปเลยทีเดียวเรียกได้ว่าเป็นบทนำที่ทำให้เรารู้ชัดเจนกันเลยนะครับว่า กษัตริย์อาเบเนอร์แห่งอินเดียผู้นี้ไม่ต้องการคริสตศาสนาในดินแดนของพระองค์ ตัดมาอีกด้านกล่าวถึงพระโอรสของกษัตริย์อาเบเนอร์ พระองค์เพิ่งถือประสูติการมาไม่นาน อาเบเนอร์ตั้งพระนามให้ว่าโยซาฟัตบางแห่งออกเสียงว่ายศพัตเพื่อให้ฟังดูเป็นคนอินเดียมากยิ่งขึ้น กษัตริย์รับสั่งให้ตามนักปราชญ์มาเข้าเฝ้า พวกเขาถูกเรียกว่าปราชญ์ผู้รอบรู้แห่งดาวเคลเดีย เพื่อพระองค์จะได้ไต่ถามถึงอนาคตรัชทายาทจะได้ประกาศเฉลิมฉลองถ้ารู้ว่าเขาจะยิ่งใหญ่ไม่แพ้พระบิดา เหล่าโหรหลวงต่างคำนวณแล้วก็มองหน้ากัน จากนั้นก็กราบทูลโดยพลันว่าสุดจะมงคล พระโอรสยศพัฒน์หรือโยซาฟัตผู้นี้จะยิ่งใหญ่สง่างามมั่งคั่งด้วยอำนาจในวันข้างหน้า ท่ามกลางเหล่าปราชญ์แห่งดาวเคลเดียมีอยู่ผู้หนึ่งทำนายว่าพระโอรสผู้นี้จะยอมรับพิธีจุ่มน้ำเข้าเป็นคริสเตียน สร้างความกังวลพระทัยต่อกษัตริย์อาเบเนอร์ ถึงกับรับสั่งให้สร้างพระราชวังเพื่อจองจำพระยศพัฒน์ ขออนุญาตเรียกพระยศพัฒน์ดีกว่านะครับไหนๆก็มีบางแห่งเขาเรียกแบบนั้นไปแล้ว และมันก็เข้าปากคนไทยแบบผู้บรรยายด้วย ก็ขอให้เข้าใจว่าถ้าผู้บรรยายอ่านว่าพระยศพัฒน์ก็คือเจ้าชายโยซาฟัตนะครับ ที่นั่นถูกสร้างในเมืองอันห่างไกล เป้าหมายก็เพื่อให้พระราชโอรสใช้ชีวิตแบบปกปิด กำชับเหล่าขุนนางและผู้ดูแล จงอย่าให้ยศพัฒน์รู้จักชีวิตเป็นอันขาด อย่าให้บุตรของข้ารับรู้ถึงความทุกข์ อย่าให้เห็นความตาย ความชรา ความเจ็บป่วย พวกคนยากจนจงนำออกไปจากรั้ววัง อย่าได้สร้างเหตุการณ์อันทุกเวทนาใด ๆ ที่จะทำให้บุตรของเราหมดความสุข และสิ่งที่ห้ามโดยเด็ดขาดก็คือ การพูดถึงพระเยซู ในเวลาต่อมาพระโอรสยศพัฒน์ก็เจริญวัย พระองค์ใช้ชีวิตอยู่ในวังอันห่างไกล ได้รับการศึกษาจนเจนจบครบทุกวิชา แล้ววันหนึ่ง พระองค์ก็เกิดความสงสัยในบางอย่าง สิ่งที่พระบิดาอาเบเนอร์ปิดบังไม่บอกกับพระองค์ พระยศพัฒน์เรียกคนสนิทมาสอบถาม ตัวของพระองค์ป่วยหนักด้วยโรคอะไรอย่างนั้นหรือ ถึงไม่ได้ออกไปข้างนอกเหมือนกับคนอื่นเขา ไม่มีคำตอบออกมาจากคนสนิท พระยศพัฒน์จึงตัดสินใจอดอาหาร อยู่อย่างไร้คุณค่ามันก็คือคนไม่มีประโยชน์ เมื่อไม่มีประโยชน์เราจะกินน้ำและอาหารไปทำไม ไม่ต้องมาใส่ใจคนป่วยอย่างเราหรอก ความทราบไปถึงกษัตริย์อาเบเนอร์ พระองค์รู้สึกเศร้าเสียใจเป็นอย่างมาก รับสั่งให้เตรียมม้าและผู้คนที่ถูกคัดสรรว่าจะสามารถสร้างมิตรภาพให้โอรสกลับมามีความสุข โดยอนุญาตให้พระโอรสออกเดินทาง กำชับว่าต้องไม่มีเรื่องใด ๆ ก็ตาม ที่จะทำให้พระยศพัฒน์หมดความสนุก แล้วทุกอย่างก็ดำเนินไปตามแผน แต่ที่มันไม่เป็นไปตามแผนก็คือพระยศพัฒน์แอบหนีออกจากกลุ่มคณะความสุขจัดตั้ง ไปชมบ้านชมเมืองนอกวังที่เป็นของจริง พระองค์พบประชาชนจริง ๆ ที่ไม่ใช่นักแสดง และก็ได้พบกับชายตาบอดคนหนึ่ง สร้างความสงสัยให้กับพระยศพัฒน์ขึ้นมา ในขณะที่คนสนิทตามหาพระองค์จนพบ พระยศพัฒน์ก็เริ่มถามกับคนสนิทว่า ชายคนนั้นเกิดอะไรขึ้นกับเขาหรือ คนรับใช้ของพระองค์จึงตอบไปตามตรง นั่นเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับมนุษย์คนหนึ่งพะยะค่ะ พระองค์จึงถามต่อไป แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นนี้มันจะเกิดกับทุกคนหรือไม่ แล้วผู้ติดตามคนอื่นๆ ก็ตอบแทรกคนสนิทไปว่า ไม่มีทางหรอกพะยะค่ะ พระยศพัฒน์จึงถามต่อ แล้วใครบ้างที่ต้องทนทุกข์กับสิ่งเหล่านี้ แล้วผู้ติดตามจึงรีบตอบกลับไปว่า ความทุกข์เหล่านี้มันจะไม่เกิดกับพระองค์หรอก ไม่ทันไรพระยศพัฒน์ก็ได้พบกับชายอีกคน ชายคนนี้เป็นคนชราแบบสุดๆ สีหน้าขาวซีดฟันหลุดไปแล้วหมดปากทำท่าขบเคี้ยวเหงือกตัวเองตามความเคยชิน พระองค์จึงเดินเข้าไปหาชายชรา สอบถามว่าทำไมสภาพของท่านถึงเป็นเช่นนี้ ชายชราตอบกลับมาด้วยน้ำเสียงเขินอาย เพราะไม่คิดว่าชายคนนี้อยากจะทราบถึงชีวิตของเขา เขาเล่าว่าเพราะเขาอยู่มาหลายสิบปีแล้ว จุดจบของเขาคงอยู่ได้อีกไม่นาน เจ้าชายตรัสถามว่าจุดจบอะไร สิ่งที่ท่านเรียกว่าจุดจบนั้นจะเป็นอย่างไรหรือ ชายชราตอบไปว่า ความตายยังไงล่ะ เจ้าชายจึงถามต่อไป ถ้าอย่างนั้นความตายคือจุดจบของมนุษย์ทุกคนหรือว่าบางคนล่ะ ไม่ต้องบอกก็น่าจะรู้นะครับว่าคำตอบคืออะไร มนุษย์ทุกคนต้องตาย ไม่ว่าจะอยู่ไปอีกกี่ปีก็ต้องมีวันนั้น แล้วเจ้าชายยศพัฒน์ที่รู้ความจริง ก็เสด็จกลับวังไปแบบเงียบเชียบ ในใจเต็มไปด้วยความทุกข์หนักกว่าเดิม จนกระทั่งพระองค์ได้พบกับพระบิดา ก็รีบกล่าวขอความรู้ในเรื่องราวเหล่านี้ ซึ่งก็คงไม่ต้องบอกนะครับว่ากษัตริย์อาเบเนอร์จะรู้สึกอย่างไร และจะทำอย่างไรกับคำขอนะครับ คือมันเรียบง่ายมากครับ กษัตริย์อาเบเนอร์ไม่ทรงตอบอะไรเลย ตัดไปอีกดินแดนที่นั่นเรียกว่าเสนาอาราชื่อคล้ายกับเสนาสนะที่พักของพระสงฆ์ในพุทธศาสนาเลยนะครับ แต่เสนาอาราคือที่พักของนักบวชคริสต์ที่นั่นมีนักบวชผู้คิดดีทำดีผู้หนึ่ง เขาชื่อบาลาม เขาได้รับทราบจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ ซึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์นี่ก็คือพระจิตนะครับ พระจิตของศาสนาคริสต์ถือเป็นความคิดความอ่านในวิถีทางเดียวกับพระผู้เป็นเจ้า ถ้าเทียบกับศาสนาพุทธก็น่าจะไม่ต่างกับพระอรหันต์ที่รับทราบเรื่องราวความเป็นไปรวมไปถึงสิ่งที่ตัวเองต้องทำประมาณว่าสำเร็จพระอภิญญาญาณแล้ว กับกรณีของบาลาอัมนั้น พระวิญญาณบริสุทธิ์ทำให้รู้ถึงความเป็นไปของกษัตริย์อาเบเนอร์และพระโอรสยศพัฒน์ซึ่งนักบวชคริสต์ท่านนี้ก็รู้ได้ทันทีว่าเขาจะต้องรีบเดินทางไปขอเข้าเฝ้ากษัตริย์อาเบเนอร์โดยการแสร้งปลอมตัวเป็นพ่อค้าอัญมณีนำเสนอหินสีที่สามารถบันดาลให้คนตาบอดกลับมามองเห็น หากหูหนวกจะสามารถกลับมาได้ยิน หากเป็นใบ้ก็จะสามารถกลับมาพูดได้ และยิ่งถ้าเป็นคนโง่ก็จะกลายเป็นคนมีปัญญาเฉลียวฉลาด ซึ่งก็เป็นไปตามแผนครับ พระราชาอาเบเนอร์ได้ยินเข้าก็ไม่รีรอ ขอดูทันทีว่าอัญมณีที่ว่านั้นหน้าตาเป็นอย่างไรพ่อค้าจำแลงจึงบอกกับพระองค์ มันจะดีหรือพระเจ้าค่ะ สิ่งนี้คืออัญมณีแห่งคุณธรรม มันจะมีบางคนไม่สามารถมองเห็นได้ โดยเฉพาะผู้ที่ไม่ได้รักษาพรหมจรรย์ อาจถึงขั้นเห็นแบบเลือนลางหรือไม่เห็นอะไรไปเลย ข้าพระองค์ผู้เป็นพ่อค้าก็ย่อมไม่เห็นอัญมณีชิ้นนี้ ถ้าข้าพเจ้าส่งให้พระองค์ แล้วพระองค์ก็มองไม่เห็นเหมือนกัน แล้วเกิดทำตกหล่นหายไปขึ้นมา มันจะไม่ได้เอาไปรักษาอะไรใครเลยนะพะยะค่ะ กษัตริย์ได้ยินดังนั้นก็เข้าใจและเอ่ยขึ้นมาว่า ไม่เป็นไร งั้นเอาไปให้ราชโอรสของเราดู ยศพัฒน์ราชบุตรของเรานั้น เขายังถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ผุดผ่อง ดวงตาของเขายังใสไม่เคยเห็นสิ่งโสมม บาลาอัมจึงกล่าวขึ้นมาว่า ถ้าเป็นเช่นนั้น อัญมณีก้อนนี้ย่อมต้องเหมาะกับพระราชโอรสยศพัฒน์ แล้ววันต่อมาบาลาอัมก็ได้เข้าเฝ้าพระยศพัฒน์ครับ การสนทนาค่อนข้างยืดเยื้อ ขอสรุปใจความตรงส่วนนี้ว่า ทันทีที่บาลาอัมพบกับพระยศพัฒน์เขาก็เริ่มเทศนาธรรมให้พระยศพัฒน์ฟัง เริ่มจากตำนานการสร้างโลก วันพิพากษาโลก การบำเหน็จแห่งความดีและความชั่ว กล่าวโทษพวกบูชารูปเคารพเทพเจ้า ว่าคนเหล่านั้นช่างโง่เขลาแต่ก็พอจะช่วยได้เล่านิทานธรรมะแบบศาสนาคริสต์เพื่อให้พระยศพัฒน์รู้ถึงกิเลสที่ถูกฉาบไว้ภายนอก แล้วการสนทนาธรรมแบบศาสนาคริสต์ก็ได้ดำเนินไป ในที่สุดพระยศพัฒน์ก็ตัดสินใจอะไรบางอย่าง นั่นก็คือการละทิ้งพระบิดาเพื่อติดตามบาลาอัมไปออกบวช เล่าถึงตรงนี้ก็พอนะครับที่เหลือก็ขออนุญาตตัดจบให้สั้นที่สุดเลยว่าหลังจากที่พระโยซาฟัตหรือโยซาฟัตตัดสินใจมันได้สร้างความไม่พอใจให้แก่กษัตริย์อาเบเนอร์อย่างแรงแต่ด้วยความที่พระองค์นั้นรักลูกชายแม้จะจับได้ว่าพ่อค้าอัญมณีคือนักบวชที่ปลอมตัวมาพระองค์ก็ให้โอกาสบาลาอัมมาพูดคุยจนทำให้พระองค์หันมาเลื่อมใสในศาสนาคริสต์เลื่อมใสถึงขนาดตัดสินใจออกบวชแล้วยกเมืองให้กับพระยศพัฒน์เป็นผู้ดูแลสืบต่อแล้วอาเบเนอร์ก็ออกเดินทางสู่ทะเลทรายจนหลายปีต่อมาพระยศพัทราชาหรือกษัตริย์โยซาฟัตก็ตัดสินใจสละราชสมบัติเดินทางไปบวชอยู่กับบาลาอัมที่เสนาอาใช้ชีวิตอย่างสันโดษจนถึงวันสุดท้าย เนื้อเรื่องค่อนข้างคุ้นเคยมากเลยนะครับยิ่งกับชาวพุทธยิ่งต้องคุ้นเคยเพราะนี่มันเหมือนกับเป็นอีก multiverse ที่ดำเนินเรื่องราวใกล้เคียงกับเจ้าชายสิทธัตถะหรือพระพุทธเจ้าโคตมะของศาสนาพุทธต่างกันก็แค่ช่วงหลังออกบวชยิ่งกับนักค้นคว้าด้านศาสนาพวกเขาค้นหาที่มาของเรื่องเล่านี้จนสามารถสืบย้อนกลับไปได้ว่าสาเหตุที่ทำให้เรื่องราวของนักบุญบาลาอัมกับนักบุญโยซาฟัตมีความใกล้เคียงกับพุทธประวัติมันมาจากยุคคริสตศตวรรษที่2ถึง4ช่วงนั้นเป็นยุคที่คัมภีร์พุทธศาสนามหายานได้เดินทางมาจนถึงแถบตะวันออกกลางจนผ่านไปอีกประมาณ400ปีคัมภีร์มหายานเล่มดังกล่าวก็ได้ถูกแปลจากภาษาสันสกฤตไปเป็นภาษาอาหรับในช่วงประมาณคริสตศตวรรษที่8การแปลครั้งนั้นตั้งชื่อเรื่องว่ากิตาบิลาวาวาบุดดาซาบหรือหนังสือของบิลาวาและบุดดาซาบใช่ครับบุดดาก็คือพุทธะหรือพระพุทธเจ้านั่นเองตอนนั้นเรื่องราวถูกแจกจ่ายกันในกรุงแบกแดดได้รับความนิยมในคริสเตียนตะวันออกกลางก่อนที่จะถูกนำไปแปลต่อในรูปแบบภาษายุโรป ช่วงคริสตศตวรรษที่ 10 นักบวชจอร์เจียนามว่ายูไทมิสแห่งเอโทสได้แปลกีตาบูลาวาวาบุดดาซาบเรื่องนี้ให้เป็นภาษากรีกก่อนที่เขาจะเสียชีวิตในชื่อมหากาพย์บาลาวาเรียนจากนั้นช่วงเวลาที่ใกล้เคียงกันเรื่องนี้ก็ได้ถูกแปลเป็นภาษาละตินในปีคริสต์ศักราช 1048 หนังสือกลายเป็นที่รู้จักไปทั่วยุโรปตะวันตกในชื่อบาลาอัมและโยซาฟัตความนิยมดำเนินไปจนถึงยุคกลางมีการเพิ่มเนื้อความเข้าไปในรายละเอียดจนในที่สุดก็ถูกนำไปแปลเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ถูกนำไปแปลกลับไปเป็นภาษาละตินอีกรอบจนเข้าสู่ยุคคริสตศตวรรษที่ 13 โยซาฟัตและบาลาอัมก็ได้ถูกบรรจุเข้าไปอยู่ในหนังสือเล่มที่ 5 ของ Speculum Historiae หรือกระจกส่องประวัติศาสตร์งานเขียนของวินเซนต์แห่งโบเวสนักสารานุกรมชาวฝรั่งเศสในยุคนั้น นักวิชาการพบว่าในบันทึกเล่มหนึ่งของมาโกโปโลเคยเล่าเอาไว้ว่าบาลาอัมกับโยซาฟัตเรื่องนี้ช่างคล้ายคลึงกับเรื่องของสักยมุนีบุรคำเอามากๆซึ่งสักยมุนีบุรคำเนี้ยก็คือชื่อของพระพุทธเจ้าโคตมะในความเข้าใจของมาโกโปโลครับเพียงแต่ตัวเขาตอนนั้นยังไม่รู้ว่าทำไมเรื่องนี้ถึงได้ดูคล้ายคลึงกัน มีการวิเคราะห์กันว่า ชื่อของพระยศพัฒน์หรือนักบุญโยซาฟัตมาจากคำว่าโพธิสัตว์ในภาษาสันสกฤตครับคำว่าโพธิสัตว์หรือโบธิสัตวะถูกเปลี่ยนมาเป็นคำว่าโบดิซาฟในตำราของเปอร์เซีย ตั้งแต่ช่วงคริสตศตวรรษที่ 6 ไม่ก็ 7 จากนั้นก็เปลี่ยนมาเป็นบุดดาซาฟและยุดดาซาฟตามที่พบในเอกสารภาษาอาหรับของช่วงคริสตศตวรรษที่ 8 โดยตัวอักษรในภาษาอาหรับนั้น ตัวที่ออกเสียงว่าบอ กับตัวยอ มันมีความใกล้เคียงกันค่อนข้างเยอะมากครับ ต่างกันตรงที่จุดข้างล่างเท่านั้นเอง เนี่ยครับ 1 จุดกับ 2 จุด และช่วงคริสตศตวรรษที่ 10 คำว่าบุดดาซาฟคำนี้ก็ได้กลายมาเป็นคำว่าอิโยดาซาฟในภาษาจอร์เจีย และกลายมาเป็นอิโยอาซาฟในภาษากรีกคริสตศตวรรษที่ 11 จนมาเป็นอิโยซาฟัตหรือโยซาฟัตหรือโจซาฟัตในภาษาละตินครับ ส่วนคำว่าบาราอัมหรือพาราอัมมันมาจากภาษาอาหรับว่าบิลาวา จนมาเป็นบาลาวาในภาษาจอร์เจีย และไปเป็นภาษากรีกบาเซนไทน์ว่าบาราอัม โดยช่วงแรกนั้นเชื่อกันว่าบิลาวาในภาษาอาหรับนั้น มาจากคำว่าภากวันในภาษาสันสกฤต ซึ่งคำว่าภากวันหรือบากวันหรือพระควันนี้ก็คือหนึ่งในพระฉายาของพระพุทธเจ้าครับ เพียงแต่เรื่องนี้ยังไม่มีการพิสูจน์ยืนยันว่าเป็นแบบนั้นจริง เพราะมันมีความเป็นไปได้ว่าอาจจะมาจากคำอื่นๆก็ได้เหมือนกัน ส่วนชื่อของกษัตริย์อาเบเนอร์ ชื่อนี้น่าจะมาจากภาษากรีกครับ อ่านว่าอาเบเนอร์เหมือนกัน แต่ก็มีผู้ค้นพบว่าตำนานเรื่องนี้ในเวอร์ชั่นอื่นๆ ที่ถูกแปลเป็นภาษากรีกในยุคใกล้เคียงกันนั้น เคยเรียกกษัตริย์พระองค์นี้ว่าอาเวเนีย ที่น่าจะดัดแปลงมาจากภาษาจอร์เจียว่าอาเบเนเซอร์ แล้วถูกเรียกย่อลงมาเป็นอาเบเนส ซึ่งมาจากภาษาอาหรับที่เรียกพระนามองค์นี้ว่ายูไนซา เพียงแต่อ่านออกเสียงผิดไป กลายเป็นฮาเบเนเซอร์ แล้วตัดตัว H ทิ้ง เหลือเพียงอาเบเนเซอร์ จนเพี้ยนมาเป็นอาเบเนอร์ ที่แม้จะวิเคราะห์กันไว้ขนาดนี้ แต่กับที่มาที่บอกว่ามาจากภาษาอาหรับ และเกิดจากการเรียกผิดแบบนี้ มันก็ยังไม่ได้รับการยืนยันจากทุกฝ่ายเหมือนกันนะครับ ปัจจุบันนักบุญบาลาอัมและนักบุญโยซาฟัตแม้จะถูกเรียกว่าเป็นนักบุญ ก็ไม่ได้รับการบรรจุอย่างเป็นทางการในรายชื่อของนักบุญสหภาพคริสเตียนครับทำให้ในวันศักดิ์สิทธิ์ของศาสนาคริสต์อย่างวันปัสกาและวันคริสต์มาสจะไม่มีการนำชื่อของทั้งสองท่านร่วมอยู่ในพิธีกรรมสำคัญของทางโรมัน แต่กลับมีปรากฏนามอยู่ในปฏิทินพิธีกรรมของทางออร์โธดอกซ์ระบุวันทำพิธีเป็นวันที่ 26 สิงหาคมในปฏิทินจูเลียน และในปฏิทินพิธีกรรมของสลาฟของคริสตจักรออร์โธดอกซ์ตะวันตก จะระบุวันทำพิธีตรงกับวันที่ 19 พฤศจิกายนจูเลียนครับ ไม่ว่านักบุญบาลาอัมหรือนักบุญโยซาฟัตจะมีตัวตนจริงหรือไม่ จะใช่การนำพุทธประวัติมาดัดแปลงจริงหรือเปล่า แต่กับชาวคริสต์บางกลุ่มนั้น พวกเขาก็เชื่อกันไปแล้วว่า นักบุญทั้งสองท่านนี้เคยมีตัวตนอยู่จริง ส่วนมิติที่ 6 ที่ตัดสินใจทำเรื่องนี้ ก็เพราะว่าต้องการให้ท่านผู้ชมได้เห็นกับธรรมะครับ ชีวิตมนุษย์นั้นย่อมมีเกิดแก่เจ็บตาย ไม่มีใครสามารถหนีจากกฎธรรมชาตินี้ไปได้ จะไม่รับรู้ถึงมันเลยยิ่งไม่มีทาง มันเป็นวาระของสัตว์โลก และพวกเราทุกคนที่จะต้องได้เจอ